สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ ออกวิ่งงานเช้าๆนะครับตีห้าเลยวันนี้ ไปที่ หนองจอกนะครับ ส่วนปลายทางศรีสะเกษ ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยใช้บริการ ครั้งครั้งที่สองครับรอบนี้ ของทั่วไปนะครับ มีตู้เย็นแล้วก็กล่องเสื้อผ้านะครับ ประมาณสิบกล่อง แล้วก็ทีวี น่าจะประมาณนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวออกเดินทางไปลุยงานกันครับ
ขับรถช่วงเช้าๆนี่ก็ดีหน่อยนะครับ รถไม่ติดถนนโล่ง วิ่งชิลสบายเลยนะครับ ของหลักๆที่เราจะไปขนวันนี้ที่ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วก็ทีวี แล้วก็กล่องอีกประมาณสิบกว่ากล่องนี่แหละครับ รอบก่อนที่เราไปขนโน่นก็จะเป็นกล่องอย่างเดียวนะครับ ประมาณสามสิบกว่ากล่องนะครับ ย้อนดูคลิปเก่าเราได้นะครับ เมื่อคืนก็เพิ่งกลับจากคอนสารนะครับชัยภูมิ ส่ง ขนของให้ขนของไปส่งให้คนไทยบ้านเดียวกันมานะครับ แล้วก็เสร็จจากงานไปส่งที่ จังหวัดอะไรนะเนี่ยที่เราจะไป
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะครับอัน แล้วก็จะมีไปส่งที่อุดรนะครับอีกเจ้า แต่อุดรนี่เหมือนว่าจะ cancel ไปแล้วนะครับ ว่าลูกค้ายังไม่ว่างนะครับรอว่างๆ confirm อีกที นะ ช่วงนี้ก็มีแต่วิ่งไกลยาวๆหน่อยนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเพชรโสภณ
มาถึงก่อนเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
ยี่สิบสาม ลิตร
ลูกค้านัดไว้เจ็ดโมงแต่เรามาถึงหกโมงนะครับ ถึงก่อนไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าพร้อมอยู่แล้วว่างั้น
แต่ไม่รู้หลังไหนล่ะ
เก้าทับห้าสี่ น่าจะเปิดประตูอยู่นั่นหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ใช่ หรือไม่ก็เนี่ยหลังเนี่ย หลังแรกนะคิดว่า
นี่คิดว่าหลังนี้
อืม
อืม
อืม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  อืมแล้วนะครับ อืมปิดเลย ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จไวหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ของอยู่ชั้นแรกหมดก็เลยง่ายๆนะครับ ไปครับ มุ่งหน้าไปที่บุเอศรีสะเกษกันต่อนะครับอำเภออีลำนะครับ ก็หมอกเต็มเลยครับ หมอกหรือฝุ่นก็ไม่รู้ครับ ขาวๆเต็มเลย ไม่ได้ตื่นเช้าอย่างนี้นานแล้วครับ ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศหาเส้นทางไหนแหละ
ฉะเชิงเทรา
แถวมาฝั่งทางฉะเชิงเทรานะครับ ถนนฝั่งนี้ก็จะดีกว่า ไปทางสระบุรีหน่อยนะครับ จะแปดโมงแล้วครับ ยังมืดๆยังมีหมอกอยู่ครับ หมอกฝุ่น พี เอ็ม นี่เป็นสะพานให้สัตว์ข้ามนะครับ พวกสิงสาราสัตว์ช้างเสือ ช้างม้าวัวควายอะไรเงี้ยสัตว์ข้าม ข้างล่างก็เป็นอุโมงค์
มืดมากเลย
อืมมืด เพื่อให้คนกับสัตว์อยู่ร่วมกันได้นะครับ มีช่วงหนึ่งที่ น้ำป่ามาแล้วท่วมตรงนี้ แล้วมีเจ้าหน้าที่ มาปิดสวิตช์ไฟ ในอุโมงค์ อะไรวะเนี่ยสัตว์
กระทิง
กระทิงนะครับ กระทิงเต็ม เขาน่าจะเลี้ยงไว้ครับ แต่ตัวใหญ่ โอ้โค้งนี้สวยงามเลยครับ แต่ความสวยก็แฝงไปด้วยความอันตรายครับ ขับรถ เราก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ถ้าเขาขีดเป็นแดงๆสลับขาวไว้ก็ แบบเป็นโค้งที่อันตรายแล้วก็เบาๆ
ไฟไหม้ภูเขา
ไฟไหม้วะ ไฟป่าวะ
อืม ไฟไหม้ป่า
เกิดจากอะไรต้นไม้เสียดสีกันวะต้นไม้แห้งถูไปถูมา เป็นไฟ เป็นชาวบ้านไปเผา ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ เหลืออีกประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับศรีสะเกษ ก็หาแวะทานอะไรครับ ทานน้ำชงน้ำชา เดี๋ยวเรามาดูของกัน ของยังอยู่ดีอยู่ครบไหม ระหว่างทางเวลาพักอะไรเราก็จะตรวจสอบดูของให้ลูกค้านะครับ เผื่อบางทีกว่าของเขาเสียหายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คดูครับ ว่าโอเคครับไม่มีปัญหาอะไรของวันนี้ก็อย่างนี้แหละครับ ออกเป็นกล่องๆประมาณเก็บสิบกล่อง กระเป๋าลากอีกสองแล้วก็ โต๊ะชั้นวางทีวีแล้วก็ตู้เย็นนะครับเนี่ยที่ ตู้เย็นเราก็ห่อให้อย่างดีนะครับกันพลาดนะครับ ก็ได้กาแฟเย็นนะครับมากินแก้ง่วงนะครับ พร้อมที่จะออกเดินทางลุยงานกันต่อครับ
ใช้ได้ครับแก้วละยี่สิบเอง ถูกๆนะครับ ถ้าขายอยู่ปทุมนะครับ คงไม่ได้แล้วเนี่ยแก้วละยี่สิบอ่ะ น่าจะแพงนะครับ ใช้ได้ผ่าน
ที่ศรีสะเกษนี้เขาก็นิยมเลี้ยงวัวกันเยอะนะครับ แห้งแล้งมากช่วงนี้ หลังจากปลูกข้าวก็ไม่ได้ปลูกอะไรเลย แต่เลี้ยงวัวนะครับ
ศรีสะเกษ ทำ ตำบลอีหลำ
ตำบลอีหลำ นี่แหละครับบรรยากาศที่อีหลำนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับทั่วทั้งจังหวัดเลยก็จะบรรยากาศประมาณนี้หมด นะครับผม ผมชอบมาวิ่งงานไกลๆก็แบบนี้นะครับเหมือนได้มาเปิดหูเปิดตาได้มาเที่ยวไปในตัว เป็นการพักผ่อนไปในตัวครับ ยิ่งวิ่งงานไกลๆยิ่งชอบเลย มารอบนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าเราเคยมาแล้วรอบหนึ่ง เนี่ย
แทบไม่ต้องถามแล้ว
อืม อยู่ที่ตำบลอิหลำนะครับหมู่บ้าน โนนค้อ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เนี่ยเรากำลังเลี้ยวเข้าในซอย บ้านลูกค้าแล้วนะครับอันนี้เขาก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ มี คนรอรับอยู่ที่นี่อยู่โอ้วิวตรงนี้สวยครับ นี่ครับเป็นกองเฟียงเป็นอะไรนะครับทุ่งนาขุดไว้ลึกเลย ไม่ปลูกข้าว รีวิวไปเรื่อยๆครับ บางทีก็ไม่ค่อยมีสาระหรอก เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้ก็จะถึงแล้วนะครับจุดหมายปลายทางของเรา ไม่ใช่นี่ว่ะ อีกอีกซอยนึง หรือเปล่า
นู่นมั้งรถมาครับ
ทำไมส่งไกลแท้ เนี่ยเนี่ยตรงคนเดินออกมาแต่เราต้องเลี้ยวซ้าย นี่แหละ ซ้ายตรงนี้แหละชัวร์เลย
ถอยเราต้องถอยหรือเปล่า
นี่ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เขาชุมนุมกันนะครับ เสวนาคุยกัน
เราต้องถอยใช่ไหม
อืม ถอย อืมชิว อืมไปอีก มาถึงแล้วครับ นี่ของเป็นกล่องเราก็จะเอาขึ้นไปไว้ชั้นบนนะครับไปดูกันเลย เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับงานวันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับงานนี้แล้วก็เก็บอุปกรณ์เก็บของกลับครับ นี่ลูกค้าก็น้ำแดงมาให้ด้วยนะครับ ใจดีมากนะครับ ปิดได้ไหม ต้องขยับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ นี่ก็คงต้องหาที่พักระหว่างทางนะครับขับกลับเลยคงไม่ไหว มืดด้วย สายตาไม่ค่อยดี น่าจะไปพักอยู่แถว ไม่บุรีรัมย์ก็ ปลายทาง ไปครึ่งค่อนศรีสะเกษนั่นแหละนะครับดูก่อนว่ามันจะข้ามแถวไหน ไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับ
เรียบร้อยนะครับขนของของเรา มาตั้งแต่ตีห้านะครับเริ่มขนตั้งแต่ตีห้า จนตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วนะครับเพิ่งจะเสร็จ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปหาจอด จอดนอน ไม่รู้ถึงตรงไหนนะครับขับไปถึงตรงไหนเจอที่พักก็ ตรงนั้นแหละครับ ครึ่งครึ่งกลางๆ แต่ขับเล่นๆไปก่อนเพราะมันยังไม่ค่ำนะครับ ลูกค้าท่านนี้เขาบอก คร่าวๆไว้นะครับ น่าจะใช้อีกที ต้นปีหน้าจะย้ายอีกนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ